สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่ไทอุดรเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือนี่ พายุ ลูกที่สามกำลังมาแล้วนี่นางก่อตัวขึ้นแล้วเห็นไหม นี่อันนี้ก็จะมีลมโชยๆพัดโชยๆตามป่าข้าวต้นข้าวนั่นเองนี่เห็นไหม นี่สังเกตดู ลม ก็จะมีลมพัดวิวๆแต่ไม่รู้ว่าค่ำคืนนี้ จะเป็นยังไงสำหรับพายุ ที่กำลัง เดินทางมาหนุนเห็นไหมมืดตึ๊บมาแล้วหนุน อันนี้เราก็ เตรียมตัวสำหรับพายุ ลูกที่สามที่เข้ามา เพราะว่าลูกแรกเราก็ หนัก เอาการอยู่ ตอนนี้ลูกที่สองก็เบาๆชิวๆแต่ลูกที่สามนี่ ก็มาลองลุ้นกันว่า จะมีลมไหมฝนจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาตามอัปเดตดูสภาพอากาศต่างๆนี่เห็นไหมอันนี้ก็ ฟ้าก็เริ่มมืดแล้วเห็นไหมบรรยากาศก็ ประมาณนี้นี่เห็นไหม ลมก็เริ่มมาแล้ว นี่ ลมโชยๆเอื่อยๆพัดนี่ สำคัญที่สุดคือลม แล้วก็ฟ้า อันตรายที่สุดเพราะว่า ถ้าฝนมา เราอยู่กลางทุ่งก็จะได้รับความเสียหายแบบ หนักเพราะว่ามันไม่มีสิ่งที่จะต้านลมได้นอกจากต้นไม้ที่เราปลูกนั่นเอง ก็มีความหวังว่าคงจะไม่แรงนะเหมือนรอบ เหมือนลูกแรกนั่นเองเดี๋ยวเรามาตามดูว่า พายุฤดูร้อนลูกนี้จะเป็นยังไงต่อไปนั่นเอง อันนี้ก็ นี่แหละเราก็อยู่ กลางท้องนาแบบนี้เลยนี่ กลางท้องนาก็เวลาลมพัดเข้ามาก็จะ เต็มๆแล้วเวลาหน้าหนาวก็จะหนาวเต็มๆแต่ฤดูร้อนเนี่ยก็จะค่อยยังชั่วหน่อยเพราะว่ามันเราอยู่กลางท้องนาเวลาลมโชยๆมาอย่างนี้ก็จะได้เปรียบนิดนึง ก็อาจจะเย็นกว่า เพื่อนๆ ที่อยู่ในบ้านนั่นเองนี่สังเกตดู ยอดต้นข้าวนี่เห็นไหมอันนี้คือลม ที่พัด นี่เห็นไหมนี่อันนี้คือพายุฤดูร้อนกำลังเดินทางมา จากข่าวที่ พยากรณ์อากาศเพื่อนพยากรณ์ อากาศทำนายไว้ว่าฝนจะมาเร็วๆนี้ นั่นเองนะก็เริ่มมาแล้วก่อตัวขึ้นแล้วนี่เห็นไหม สังเกตดู ต้นไม้ใบหญ้าที่อยู่บ้านเรานั่นเอง เห็นไหมก็เริ่ม ที่จะนั่นแล้วเราก็ เตรียมอุปกรณ์ต่างๆก็จะมีเทียนไขแบตเตอรี่สำรองแล้วก็ ใครมีไฟฉายก็เตรียมไฟฉายไว้เพราะว่า ถ้าไฟดับมันก็จะต้องใช้ของพวกนี้อยู่แล้วของพวกนี้ต้องติดบ้านไว้ เวลาหน้าฝนก็ต้องมีอันดับหนึ่งคือเทียนไข อันดับสองคือแบตเตอรี่ อันดับที่สามคือ ไอ เขาเรียกอะไรนะแบตเตอรี่ไฟฉายนั่นแหละ นั่นแหละ ทุกๆอย่างนี้ต้องเตรียมความพร้อมไว้สำหรับพายุ ถ้าไฟดับมาก็จะเจอปัญหาเรื่องแบบประมาณนี้แหละมาแล้วถ้าเกิดพายุฤดูร้อนมาเราก็จะมีนี่ต้นสะเดานี่ที่เราปักแล้วก็ชำไว้นั่นเองนี่น้องก็แตกยอดแล้วนี่เราก็เตรียมตัวที่จะปลูกเพราะว่าถ้าพายุฤดูร้อนมาฝนมันจะตก ดินก็จะชุ่มนั่นเองเราก็จะสามารถเอาต้นสะเดา ที่เรา ลองชำไว้แล้วก็ได้ผลด้วยนี่เห็นไหมน้องกำลังแตกยอดเราก็จะไปปลูกคู่กับผัก ผักติ้วบ้านเรานี่เห็นไหมผักติ้วบ้านเราที่เราชำไว้ก็นี่เห็นไหมยอดกำลังสวยๆเลยนี่เนี่ยทั้งแหนบ ทั้งแนวเลยนี่เห็นไหม ผักติ้วบ้านเรา วันนั้นก็ลงไปหลายต้นแล้วนี่เห็นไหมก็โอเค ขอให้ตกเยอะๆไม่ต้องมีลมแล้วก็ให้ดินชุ่มๆเราจะได้เอาสะเดาบ้านเราไปปลูก ซึ่งเป็นสะเดาสะเดาขาว สะเดาขาวเราปลูกไว้ รับประทานในครัวเรือนนั่นแหละ ถ้าเหลือก็ เก็บตัดแต่งไปขายพร้อมกับผักเม็กผักติ้วบ้านเรานั่นแหละ จะพยายามไม่ให้มันสูงต้องคอยตัดแต่งยอดไปเรื่อยๆนี่สำหรับต้นสะเดา เห็นไหมนี่โอเค สะเดายอดสวยๆอุลูอุลัวนี่กินกับลาบเนาะโอ้ยเข้ากันครับโอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับตามดูพายุเด้อไปแล้วบ๊ายบาย